ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยขึ้นแล้วบวกหนึ่งไงเมื่อกี้บวกหนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้ว
เหรอ
คุณรถขอขอหัวหน่อย ขอหัวผมหน่อยขอขอหัวตี้หน่อย
ดีแล้ววุ้นแรกๆอะข้างหลังอะติดรัว
บอกแล้ว ไอสัตว์
อ่าตีใหม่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 
บอกแล้ว
เอากาลกินีออกไปแล้ว เอากาลกินีออกไปแล้ว
เกีย
อ่ะเห็นป่ะขึ้นแล้วนั่นไงกาลกินีไปแล้ว
ไอ้ยากจังวะ
เดี๋ยว ใครที ใครจะสังเวยออกจากตี้อีกคนหนึ่งดี
แหลมไง
นั่นดิ
มาแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
ท่องไว้ปืนอันแรกของเซิร์ฟ
สี่
สงสัยคนจะเยอะไปเมอร์ลินมันมันแบบ
เขินนะเขิน
อาย
แบบนี้มารีเน็ตเราก็ลงได้อีกรอบนึงใช่ปะ
อ่าหนึ่งแล้ว
ฮะ
วันเสาร์เหรอ
ผมสเกลด้วยสิครับจะได้เห็นเป็นเรียวเรียวไทม์
ใช่
ครับ
ใช้เท่าไหร่นะ
อ่า
แล้วหมดแล้ว
หกแล้วเหรอ
เริ่มใส่กันแตกเลย
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใส่กันแตกป่ะ
ทำไมปืนมันทุเรศจังเลยอะ
เออ
ได้เพียงแท็กพันเก้าเลย
ปืนแม่งเหมือนคาวาร่าเลย
เออปืนแม่งทุเรศว่ะ โหถ้าตก ถ้ารอบนึงตกขนาดนี้
ก่อนอัพแพดนะก่อนอัพแพดนะหลังอัพแพดไปมันเป็นชื่อไปเลยนะ
ก็คือ ก็คือรอบหนึ่งก็ได้เป็นคนหนึ่งเลยดิรอบหนึ่งได้หลักรองนะนั่นแหละคนโอ๊ตโชคดี
อืม
อ่า
เดี๋ยวดิที่สองดิ
พรุ่งนี้จะอัพคลิปใช่ไหม
เก่าเก่า
ที่ ที่สองนี่เนี่ยเกียร์เกียร์ตัวที่สองเซิร์ฟรออยู่เนี่ย
อ่า
ตังพร้อมมาด้วยกำ
อ่า
เก้าแล้วว่ะเก้าแล้วว่ะ
พร้อมด้วย
สิบแล้วมั้งเนี่ย สิบแล้วว่ะไอ้ป้าอีกสองที สองทีชี้ชะตาสิบเอ็ดว่ะ
อ่าสิบเอ็ดอ่ะอีกทีนึงอ่ะเหลือสิบ
ชี้ชะตาชี้ชะตา
ทียตาสิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ด
ล่วง
อุ้ย
ทีละทีละห้าพันเลยเหรอ ไม่ได้หมื่นหนึ่งนะเนี่ยสองที่แต่ไม่ติด
ช็อกดิช็อกดิ
ห้าพันก็ ก็ต่างจากเดิมไม่ไม่เยอะนะสิบสองละ
ต่อว่า
มาแล้ว
อ่าลัน
โอ้โห damage โคตรเยอะ
ดีลองต่อดีลองต่อ
นั่นแล้วรออะไรกาชาดิ
แค่ตอนตอนแบ็คมันสี่สี่พันห้าใช่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไอไอเฮ
ปะใช่ปะ
ไอไอเตีย
ดไอเฮดไอเฮด
ไอเตียกูไอเตียเฮดกูอยู่ไหน
สอง สองชุดกูจำได้ว่าสองชุด
เตีย เตียกูอยู่ไหน เอาอย่าลืมเอามันมาผ่านโม่นะเสาร์นี้ก็ได้มั้งว่างปะ
โหไม่ฟุ้งฟิ้ง
อ่าอ่า พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะพี่บอม เดี๋ยวนะถ้าจะเอาถ้าจะเอา final มาต้องสามสามชิ้นป่ะไม่สี่ร้อยสี่
ใช่
ก็รองเท้าอีกอันหนึ่ง เสื้อก็ได้นะ
จะไปแก้โพสได้เนี่ย ดับเบิลยู ดี แล้ว ดับเบิลยู ดี เขียนชื่อเซิร์ฟ
อ่า
damage มาทั้งจ้าแล้วเลย
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะ
ฮะ
เข้าใหม่เข้าใหม่
ลำบากอยู่นะ
เข้าร้านใหม่มันบอกว่า เยอะแล้วชักเยอะแล้ว
ถ้าบอกว่าต้องการจะหาของที่ดีที่สุดแล้วล่ะก็มาที่นี่ละถูกต้องแล้ว
ถ้าบอกต่อเด็ก
มันไม่ให้บวกต่อ
จะย้ายหน้าทำไมก็เตะพันวงออกก็จบแล้ว
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ คราวหน้าถ้าแวะ
ก็ต้องเข้าเกมใหม่
เออ
เลิกตัวเลิกตัวใหม่
มันเนี่ยมันว่าก็หยุดตีเถอะ
มันบั๊กอะดิ
เออเงินบั๊กเปล่า